คืนวันเสาร์ที่ 16 กันยายนนี้ เวลา 21 นาฬิกา สิงห์ผยองแอสตันวิลล่าจะเปิดสภาวิลล่าปาร์ครับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซสองทีมจากโซนกลางตารางที่ได้โอกาสมาเจอกันในช่วงที่หัวใจกำลังว้าวุ่นหนึ่งทีมฟอร์มเริ่มดีกับอีกทีมที่ฟอร์มเริ่มเป๋โซซัสโซเซมาเจอกัน แบบต่างฝ่ายต่างมีโอกาสที่จะหวังถึง 3 คะแนนได้ด้วยกันทั้งคู่ เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 10 ของตารางคะแนน แข่ง 4 ชนะ 2 แพ้ 2 ยิง 8 เสีย 9 ผลต่างประตูได้เสียติดลบ 1 ประตู และมีคะแนนอยู่ 6 คะแนน ในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 7 แข่ง 4 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 5 เสีย 4 ผลต่างประตูได้เสียบวกอยู่ 1 และมี 7 คะแนน ผลงานนัดล่าสุดเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าทำไว้ ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าที่ควร บุกไปเจอลิเวอร์พูลจิกคาถิ่นมา 3 ประตูต่อ 0 ดูแล้วไม่ได้เกินคาดอะไร เปิดตัวมาเจอทีมใหญ่ที่เอาชนะได้ก็เห็นจะเป็นทีมไบรตันในนัดเปิดฤดูกาลที่เหลือพ่ายให้ทีมใหญ่แบบยับ แต่ข้อดีคือเจอทีมระดับเท่ากันหรือรองกว่า ก็สามารถเอาชนะมาได้โดยตลอด นัดนี้ได้เล่นในบ้านเจอทีมระดับใกล้เคียงกันกับพวกเขา น่าจะหวังถึง 3 แต้มในมืออย่างแน่นอน แต่ผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซมีหรือจะยอมง่ายๆ ล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะหมาป่าอันตรายวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สมาได้แบบหายใจก็ไม่ค่อยจะทั่วท้องเท่าไหร่ เริ่มฤดูกาลนี้ทำได้ดีพอใช้ เพราะยังไม่แพ้ใครนอกจากทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลแค่ทีมเดียว บุกไปเหยียบถ้ำสิงคราวนี้ แม้ว่าทีมจะดูคู่คี่สูสีกัน แต่ก็ยังถือว่ามีความได้เปรียบในคะแนนและอันดับบนตารางอยู่บ้าง งานนี้คงไม่ได้ตั้งใจมาแพ้นอกบ้านอย่างแน่นอนสำหรับคริสตัลพาเลซ head to head ที่เจอกันมา 24 ครั้ง งานยากใกล้เคียงกันพอดูแอสตันวิลล่าชนะ 9 เสมอ 7 และแพ้ให้คริสตัลพาเลซไป 8 รอบ ทรงยังไม่ห่างงานยังไม่ไกล จะดูให้ลึกกว่านี้ก็ที่เจอกันมา 5 นัดท้าย ก็ยังผลัดกันชนะผลัดกันแพ้สลับกันไปจนสุดซอย มีแพ้มีชนะแต่ก็ใช่ว่าจะขาด สุดท้ายที่ซัดกันแอสตันวิลล่าเฉือนชนะได้1-0 จัดกันปีนี้แต่เป็นของฤดูกาลที่แล้วฟอร์มโดยรวมถือว่าคริสตัลพาเลซดูดีดูหล่อกว่าหน่อย แต่นัดนี้ในบ้านแอสตันวิลล่ามองว่าพวกเขาก็คงไม่พร้อมจะแพ้ต่อหน้าแฟนๆอย่างแน่นอน สิงห์ผยองกับเหยี่ยวบนปราสาทได้มาซัดกันในรอบนี้ เจ้าบ้านอาจจะทำได้ดีกว่าจนสามารถเอาชัยชนะไปได้ในที่สุดก็เป็นได้ อย่างที่คำสุภาษิตไทยเขาบอกเอาไว้ว่าคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ